สายบันเทิงครัวน้าราม น้าราม วันนี้น้ารามจะแก๋งส้มผักเหียกครับนะครับ ผักเหียก ผักเหียก สวยๆ เลย ต๋ำปั๊ม แก๋งส้มผักเหียก ใส่หมู ใส่จิ้นหมูครับ จิ้นหมูก็ใส่ สามจั้นก็ใส่ ใส่รวมกั๋นเลย พริกแห้ง หอมขาว ปั๊มปั๊มปั๊ม หอมแดง <laughs> อยู่คนละตี้ครับ พริกแห้ง หอมขาว หอมแดง ข่า ขาดบ่ได้สักหน่อย ป๋าฮ้าน้าราม แก๋งส้มผักเหียก ทั้งหมดทั้งมวลต๋ำครับ น้ำพริก อ้าว ต๋ำป๋าฮ้า ต๋ำน้ำพริกแล้วก็เอาป๋าฮ้าน้ารามลงไปเลย 1 ช้อนตวง สวกปุ้นสวกเพ่ครับ ปลาร้าน้าราม หอมหอม ปอครับ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปผัดกับหมู เอาไปหลวนมันเข้ากับหมู มันเข้าพริกเข้าเกี๊ยวหอมๆ น้ำพริกตี้เฮาต๋ำแล้ว คดไปใส่หม้อแก๋งครับ ไปคั่วกับหมูมันหอมๆ ก่อน คั่วกับหมูมันหอมๆ อัดไฟเต็มที่นะครับ เอ้า หอมปนบ้านปนเมียงครับ เอาน้ำล้างครกใส่ไปเลย พั่ม นั่น เติมน้ำไปเลย อัดไฟเต็มที่จ๋นหมูมันสุกครับ อัดไฟเต็มที่ เอาจ๋นหมูมันสุก หมูสามจั้นกับจิ้นมัน อัดไฟเต็มที่เลยครับนี่ โอ้โห มีมะเขือส้มครับ มะเขือส้ม มะแขว้งส้ม ผักเหียก รอหมูมันสุกก่อน อ้าว ตั้งน้ำนี่จาดเหมือนแล้วครับ มาเปิดดูผลงานกั๋น โอ้ มันกะลายสุกไปกั๋นในหมูนี่ โอ้ หมูสุกละ เอาผักเหียกลงไปเลยครับ แก๋งนักๆ กิ๋นเต้าวันพูกมัน นี่ นี่ อัดไปเต็มที่เลย วันพูกวันค่ำ แก๋งไว้เมื่อคืนนี่เลยครับ พรุ่งนี้ก็กินนี่แหละครับ เดี๋ยวมันก็จะยอบไปครับ ผักเหียก แก๋งคาบแมลงนี่กิ๋นพดวันพูกปู้นเนาะ อัดไปเดี๋ยวมันก็ยอบ มะเขือส้มครับ เอาละครับ ปิดแก๊สเลย ตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟเลย แก๋งส้มผักเหียก อ้าว เรียบร้อยสำหรับค่ำคืนนี้ครับ แก๋งส้มผักเหียก ใส่จิ้นหมู ใส่หมูสามจั๊น กระดูกอ่อนบ่มีวันนี้ ใส่ตั๋วอี้ก็หรูละ วันนี้ไปตงมาเก็บมาแขว้งมานี่ แก๋งผักขี้เหล็กจ่อคิวเนี่ย โอ้โห แก๋งพูกมาตอนเนาะ วันหื้อปู้นเนาะ อ่ะ ยกไปเสิร์ฟครับ ครัวน้าหลำ น้าหลำ <laughs> ยกไปเสิร์ฟเลย ปั๊มปั๊มปั๊ม ว้าว แก๋งส้มผักเหียกครับ มาแลงนี่ จิ้มผ่อก่อนเนาะ อาหารโปรดของน้าหลำเลยนะนี่ ชอบ ชอบ อร่อย อื้อหือ เหมาะขนาด หมูสามจั๊นทำเป๋นตี๋นน้อยๆ ครับ บ่แม่นตี๋นใหญ่เนาะ ตี๋นใหญ่มันกิ๋นแล้วมันมัน มันบ่ลำ ตี๋นน้อยเนี่ยเหมาะ อร่อยเลย ครัวน้าหลำ น้าหลำ อ้าว ลุย โอ้โห ปิดคลิปก่อน